สวัสดีค่ะ วันนี้เบนจะมาอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ ชื่อหนังสือ HARVARD สี่จุดสามศูนย์ A M ฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของโลก สอนวิธีคิดเล่มที่หนึ่ง วิชาชีวิตที่ไม่มีในตำราค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เป็นคนซื่อสัตย์ ลูกชาย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนอ้างตัวยอมรับพ่อ เรื่องมีอยู่ว่า หลายปีก่อน เมื่อสมาคมการกุศล เรดอา เรดฮาร์ต ของนครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา กำลังก่อสร้างอาคารให้สถานเด็กกำพร้า คนงานขุดพบหลุมฝังศพหลุมหนึ่งโดยบังเอิญ ทางสถานเด็กกำพร้าจึงลงประกาศในหนังสือพิมพ์และตั้งรางวัลเงินเป็น ห้าหมื่น ดอลลาร์ หาครอบครัวของผู้ตายเพื่อหารือในเรื่องการเคลื่อนย้ายศพออก ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อเอ็ดเวิร์ดเห็นประกาศดังกล่าว ใจของเขาเต้นแรง ครอบครัวของเขาเคยอาศัยอยู่บนที่ดินผืนนั้น พ่อของเขาได้จากไปแล้วแต่ไม่ได้ฝังอยู่ที่นั่น ทว่าศพของพ่อเขาฝังอยู่ไม่ไกลจากที่นั่นเท่าไหร่ เอ็ดเวิร์ดอดไม่ได้ที่จะคิดว่าหลุมฝังศพนี้ไม่มีใครรับเป็นลูกหลานของผู้ตาย ถ้าตนเองสวมรอยเป็นลูกชายผู้กตัญญูจะดีไหม ลองเป็นลูกชายสักครั้ง หากได้เงินห้าหมื่นดอลลาร์ก็ดีไม่น้อย เอ็ดเวิร์ดรู้สึกตื่นเต้นกับความคิดของตนเอง แต่ในประกาศลงเอาไว้อย่างชัดเจนว่าการเรียกร้องสิทธิดังกล่าวจำต้องมีหลักฐานประกอบ ด้วยเหตุนี้เอ็ดเวิร์ดจึงพยายามใช้ความคิดอย่างหนัก เขาไปตลาดซื้อบิลที่ใช้การเมื่อสามสิบปีก่อนมาใบหนึ่ง จากนั้นให้คนประทับตราลงบนบิลใบนั้นเพื่อเป็นหลักฐานประกอบการยอมรับว่าผู้ตายเป็นพ่อของตน เมื่อเอ็ดเวิร์ดมาถึงสมาคมการกุศลด้วยความชื่นชื่นมื่น หญิงสาวคนหนึ่งกลับบอกกับเขาว่าเขาเป็นลูกชายคนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ที่รับว่าผู้ตายคือพ่อ หรือพูดให้ชัดก็คือ ตอนนี้มี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนมารับว่าผู้ตายคือพ่อของพวกเขา จึงต้องดำเนินการตรวจสอบเพื่อยืนยันว่าใครคือลูกชายตัวจริงกันแน่ เอ็ดเวิร์ดรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า เขายืนเงอะงะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เขาคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนบ้าเงินอยากรับผู้ตายเป็นพ่อเหมือนเขามากมาย สังคมอเมริกาในสมัยนั้นกำลังเผชิญกับวิกฤตของการขาดความไว้วางใจและการขาดความซื่อสัตย์ ผู้คนพากันเรียกร้องคุณธรรมในเรื่องความซื่อสัตย์มากขึ้นทุกวัน สื่อแห่งหนึ่งรายงานเรื่องการรับผู้ตายเป็นพ่อของคนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน พร้อมกับประกาศรายชื่อของคนเหล่านี้ทั้งหมด และเตือนผู้คนว่าคนเราแม้จะโลภอยากได้เงิน แต่ไม่ควรรับใครเป็นพ่อแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ต่อมาผลการชันสูตรกระดูกของผู้ตายทำให้ผู้คนพากันแปลกใจ เพราะลูกชายทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนนี้เป็นตัวปลอม ศพของผู้ตายมีอายุกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี จึงเป็นไปไม่ได้ว่าลูกชายของผู้ตายจะยังมีชีวิตอยู่ เรื่องราวดังกล่าวสร้างความฮือฮาให้กับผู้คนเป็นอย่างยิ่ง เมื่อต้องพบกับเรื่องตลกดังกล่าว ทั้งประเทศสหรัฐอเมริกาก็ถึงกับสั่นคลอน ผู้คนในทุกสาขาอาชีพต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ เรียกร้องให้มีความซื่อสัตย์ และขอให้ใช้กำลังความสามารถของตนในการสร้างอนาคต เมื่อเรื่องดังกล่าวผ่านไป เอ็ดเวิร์ดรู้สึกอดสูและละอายใจอย่างยิ่ง เขาเก็บหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นไว้ราวกับว่ามันมีคุณค่าดุจทองคำ อีกทั้งใช้มันเป็นเครื่องเตือนสติตนเองว่าต้องเป็นคนซื่อสัตย์และน่าไว้ใจ สิบปีต่อมาเอ็ดเวิร์ดกลายเป็นเจ้าของธุรกิจอุปกรณ์สื่อสารยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ เมื่อมีคนถามเขาถึงเคล็ดลับของความสำเร็จ เขาถอนใจและพูดว่า ความซื่อสัตย์ครับ เป็นความซื่อสัตย์ที่ช่วยผม มันสอนให้ผมรู้จักปฏิบัติตนและรู้ว่าควรจะปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไร ทั้งยังทำให้ผมมีงานด้วย คนที่ซื่อสัตย์น่าไว้ใจ แม้จะถูกคนอื่นหลอกและเสียเปรียบตลอด แต่ที่สุดแล้วจะได้รับความเชื่อถือ เป็นที่รักของคนอื่นและประสบความสำเร็จ ต่อไปเรื่องต่อไปนะคะ เป็นคนที่มีความเคารพนับถือคนอื่น การเคารพคนอื่นเป็นการรักตนเองที่สุด สำหรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแล้ว การเคารพคนอื่นถือเป็นการรักตนเองที่สุด คนที่ไม่เคารพนับถือผู้อื่นก็จะไม่ได้รับความเคารพนับถือจากผู้อื่นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ก็ควรเอาใจเขามาใส่ใจเรา และคิดแทนคนอื่น คนอื่นก็เช่นเดียวกับคุณที่รักในศักดิ์ศรีของตนเอง เมื่อคุณเคารพคนอื่น รักและทะนุถนอมคนอื่น คนอื่นจึงจะรักและเคารพคุณ การเคารพคนอื่นเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวไปสู่การเป็นอารยชน ทั้งยังเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของความเป็นคน การกระทำที่ไร้วัฒนธรรมล้วนแต่เป็นการแสดงออกถึงความไม่เคารพนับถือผู้อื่น คุณอาจเคยได้ยินว่าคนบางคนเวลาถามทางจะใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ คนอื่นก็จะไม่สนใจเขา หนำซ้ำยังอาจจงใจบอกทางผิดๆให้ลำบาก ดังนั้นเมื่อทำงานร่วมกับคนอื่น ถ้าหยิ่งยโสและไร้มารยาทแล้ว คนอื่นก็จะไม่ร่วมงานด้วย คนเราทุกคนล้วนรักในศักดิ์ศรีของตน และหวังว่าคนอื่นจะปฏิบัติต่อตนอย่างเป็นมิตร รวมทั้งเคารพนับถือตนด้วย ดังนั้นการเคารพคนอื่นเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญเป็นอันดับแรก เมื่อคนสองคนอยู่ใกล้ชิดกัน แน่นอนว่าคนที่ไม่รู้จักเคารพคนอื่น จะไม่มีวันได้รับความเคารพจากคนอื่นกลับคืน นิทานมีอยู่ว่า พื้นที่คุ้มครองมลรัฐอินเดียนาของสหรัฐอเมริกา มีชนเผ่าดั้งเดิมอยู่ชนเผ่าหนึ่ง ชนเผ่านี้มีประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์สืบทอดมาแต่โบราณก็คือ เมื่อชาย หญิง เด็ก และคนชราทำกิจกรรมร่วมกัน พวกเขาจะต้องเปลือยกาย ประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์นี้ทำให้คนนอกมองด้วยสายตาที่ทั้งดูถูกและเย้ยหยัน แต่ชาวเผ่าก็ยืนยันที่จะไม่เปลี่ยนแปลง อยู่มาปีหนึ่ง ชนเผ่าดั้งเดิมเผ่านี้เกิดโรคระบาดและติดเชื้อทั้งเผ่า พวกเขาจึงตัดสินใจไปอยู่ที่ไปไปเมืองที่อยู่ใกล้ๆ เชิญแพทย์ท้องถิ่นมารักษา เมื่อแพทย์ผู้นี้นึกถึงประเพณีดังกล่าวของพวกเขาก็รู้สึกลำบากใจ แต่เมื่อเห็นชนเผ่ามาเฝ้าขอร้องและนั่งคุกเข่าตรงหน้า ในที่สุดเขาก็รับปากอย่างเสียมิได้ และเพื่อเป็นการต้อนรับการมาเยือนของนายแพทย์ ชาวเผ่าจึงรีบจัดประชุม และตัดสินใจว่าเพื่อเป็นการแสดงความนับถือแพทย์ผู้นี้ พวกเขาจึงจะยอมละเมิดประเพณีและสวมใส่เสื้อผ้า ดังนั้นในวันนี้ทุกคนใส่เสื้อผ้าที่พิเศษ หนำซ้ำบางคนยังผูกเนคไทด้วย พวกเขารวมตัวกันอยู่ในโบสถ์เพื่อรอคอยการมาเยือนของนายแพทย์ เสียงระฆังดังกังวานขึ้น แพทย์ผู้นี้ค่อยๆเดินเข้ามา แต่ภาพที่อยู่ตรงหน้าทำให้ชาวเผ่ารวมทั้งนายแพทย์ต้องตื่นตะลึง เพราะว่านายแพทย์แบกเครื่องมือแพทย์ที่หนักอึ้งเดินเข้ามา แต่ตัวเขากลับไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เรื่องเล่าเกี่ยวกับชนเผ่าดั้งเดิมกับนายแพทย์วัยชราที่คิดว่าต้องเคารพคนอื่นและปฏิบัติตัวตามธรรมชาติ และพวกเราก็เชื่อได้ว่านับจากนั้นมานายแพทย์วัยชราและชาวเผ่านี้จะเคารพซึ่งกันและกัน และไม่ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน การเคารพนับถือคนอื่นนับเป็นการมอบประเพนับเป็นการมอบประโยชน์ให้กับตนเอง เคารพผู้อื่นก็คือการเคารพตนเอง คนที่ไม่เคารพผู้อื่นก็จะไม่มีวันได้รับความเคารพจากผู้อื่นกลับ ในการคบหากับคนอื่น ท่าทีที่เราปฏิบัติต่อคนอื่นมักจะเป็นตัวตัดสินท่าทีที่คนอื่นจะปฏิบัติตอบกลับ มันก็เหมือนกับการที่คนคนหนึ่งยืนหัวเราะจนต้องจนตัวงออยู่หน้ากระจก คนที่อยู่ในกระจกก็จะหัวเราะแบบตอบเดียวกัน เมื่อคุณขมวดคิ้ว คนที่อยู่ในกระจกก็จะขมวดคิ้วเช่นกัน เมื่อคุณแยกเขี้ยวยิงฟันหน้ากระจก คนที่อยู่ในกระจกก็จะแยกเขี้ยวยิงฟันกลับ ดังนั้นหากเราต้องการจะได้รับความรู้สึกดีๆ และความเคารพนับถือจากคนอื่น ก่อนอื่นเราก็ต้องเคารพคนอื่นก่อน การเคารพคนอื่นถือเป็นหลักในการสร้างความสัมพันธ์ทั้งยังเป็นคุณธรรมที่ดี ในชีวิตของพวกเราต้องเรียนรู้ที่จะเคารพคนอื่นเสมอ เมื่อกลับบ้านทักทายพ่อแม่และผู้อาวุโสในบ้านก็เรียกได้ว่าเป็นการแสดงความเคารพ เวลาเรียนก็ตั้งใจฟังการบรรยายและทำการบ้านให้เสร็จทันเวลา เรียกได้ว่าเป็นความเคารพต่อความอุตสาหะในการทำงานของอาจารย์ เมื่อกินข้าวที่โรงอาหารก็เก็บเก้าอี้และวางอุปกรณ์ที่ใช้บนโต๊ะให้เรียบร้อย ก็นับเป็นการแสดงความเคารพต่อคนทำงานในโรงอาหาร เมื่ออยู่ในหอพัก การเข้านอนตามเวลาก็นับเป็นการแสดงความเคารพต่อเพื่อนนักเรียนคนอื่น เมื่อเจอขยะแล้วเก็บขึ้นมาช่วยรักษาความสะอาดในบริเวณโรงเรียน ก็เป็นการแสดงความเคารพต่อคนทำความสะอาด การไม่ประจบประแจงคนที่มีตำแหน่งสูงก็นับเป็นการเคารพในคุณธรรมของตน และการไม่ดูถูกเหยียดหยามคนที่มีตำแหน่งต่ำกว่าก็นับเป็นการเคารพความเป็นคนของคนอื่น สรุปคือ การเคารพนับถือคนอื่นต้องเริ่มจากเรื่องเล็กๆใกล้ตัว เราต้องเรียนรู้ที่จะเคารพคนอื่น จึงจะได้รับความเคารพจากคนอื่น ต่อไปเป็นเรื่อง เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียด ความแตกต่างคือสิ่งที่เรามองข้าม นักศึกษาของฮาร์วาร์ดมักจะถูกสอนว่า คนที่ชอบทำการใหญ่มักจะดูแคลนและเมินเฉยเรื่องเล็ก อันที่จริงแล้วเรื่องใหญ่ล้วนมาจากเรื่องเล็ก คนที่แม้แต่เรื่องเล็กยังทำได้ไม่ดี เรื่องใหญ่ก็ยากที่จะทำได้สำเร็จ ธีโอดอร์ เลวิท ศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกล่าวว่า ปีศาจซ่อนอยู่ในรายละเอียด เมื่อรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหลายรวมเข้าด้วยกัน มันจะมีพลังทำลายทุกสิ่ง ที่ประเทศอังกฤษมีเพลงพื้นเมืองที่ขับร้องสืบทอดต่อมาว่า ตะปูตัวหนึ่งหายไป เกือกม้าเกือกหนึ่งพังไป เกือกม้าเกือกหนึ่งพังไป เสียม้าศึกไปหนึ่งตัว เสียม้าศึกไปหนึ่งตัว อัศวินหนึ่งนายบาดเจ็บ อัศวินหนึ่งนายบาดเจ็บ พ่ายแพ้จากการต่อสู้หนึ่งครั้ง พ่ายแพ้จากการต่อสู้หนึ่งครั้ง อาณาจักรหนึ่งก็ล่มสลาย ถ้อยคำแต่โบราณกล่าวว่า รังมดเล็กๆก็อาจทำให้เขื่อนยาวนับพันลี้พังพินาศ รายละเอียดปลีกย่อยที่เราไม่ระวังก็อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง ปัญหาเล็กๆที่มองข้ามอาจทำให้เกิดภยันตราย ปัญหาใหญ่ทุกปัญหาเกิดจากพวกปัญหาเล็กๆ ดังนั้นคนหนุ่มสาวควรใส่ใจในรายละเอียด คนที่มองไม่เห็นรายละเอียด หรือไม่สนใจรายละเอียดก็ยากจะทำกิจการงานให้สำเร็จลุล่วงได้ ทุกอย่างในชีวิตประกอบขึ้นจากรายละเอียด หากทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดเอาไว้อย่างมีระบบแล้ว สิ่งที่ตัดสินความล้มเหลวก็คือรายละเอียด ที่ดุจดั่งเม็ดทราย ดังที่เพลโตกล่าวว่า หากไม่มีหินก้อนเล็ก หินก้อนใหญ่ก็จะไม่มีวันตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคง ขอเพียงแต่คุณทำเรื่องเล็กและง่ายให้ดีได้ ทำเรื่องธรรมดาๆให้สำเร็จได้ คุณก็จะเป็นคนไม่ธรรมดาแล้ว คนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาวชอบแสวงหาความสมบูรณ์แบบ ทั้งๆที่รู้ว่าความสมบูรณ์แบบยากจะเอื้อมถึง แต่ก็ยังพยายามทำ แล้วความสมบูรณ์แบบที่อยู่ไหนกัน คำตอบก็คือมันซ่อนอยู่ในรายละเอียดปลีกย่อยไม่ให้คุณสังเกตเห็น และในขณะที่คุณไม่ทันสังเกต ความสมบูรณ์แบบก็ค่อยๆตีตัวออกห่างจากตัวคุณไป อันที่จริงแล้วไม่เพียงแต่ความสมบูรณ์แบบเท่านั้นที่แฝงตัวอยู่ในรายละเอียด บางครั้งชะตาชีวิตของคุณก็อาจจะถูกรายละเอียดปลีกย่อยควบคุมอยู่ นิทานเรื่องหนึ่งมีอยู่ว่า มีผู้เข้ารับการสัมภาษณ์เพื่อเข้าทำงานจำนวนมาก ที่โรงแรมมาตรฐานระดับนานาชาติแห่งหนึ่ง เจ้าของโรงแรมเลือกเด็กหนุ่มคนหนึ่งมารับผิดชอบงานด้านบริหารจัดการโรงแรม พอการคัดเลือกผ่านไป ผู้จัดการคนหนึ่งก็ถามเจ้าของโรงแรมอย่างสงสัยว่า ผมอยากจะรู้ว่าทำไมคุณถึงชอบเด็กหนุ่มคนนั้น เขาไม่มีจดหมายแนะนำตัวมา หนำซ้ำยังไม่มีคนรับรองด้วย เจ้าของโรงแรมดื่มชาไปอึกหนึ่ง จากนั้นยิ้มและพูดกับผู้จัดการว่า ผมสังเกตเขามานานแล้ว เขาปัดดินที่ติดรองเท้าออกตรงหน้าประตู ตอนเข้าห้องเขาก็ปิดประตู นั่นแสดงว่าเขาเป็นคนที่ทำงานอย่างระมัดระวัง และเมื่อเขาเห็นคนชราที่พิการ ก็รีบลุกขึ้นให้คนชรานั่ง นั่นแสดงว่าเขาเป็นคนมีจิตใจเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เมื่อเข้ามาในสำนักงาน เขาถอดหมวกออก ตอบคำถามที่ผมถามอย่างจริงจังและตรงไปตรงมา แสดงว่าเขาเป็นคนมีมารยาทและได้และได้รับการอบรม สำหรับคนอื่นๆที่เหลือ พวกเขาเดินข้ามหนังสือที่ผมจงใจวางไว้บนพื้นเล่มนั้น เด็กหนุ่มคนนี้ก้มลงหยิบมันขึ้นมาและวางมันไว้บนโต๊ะ เมื่อผมพูดคุยกับเขา ผมก็พบว่าเสื้อผ้าของเขาเรียบและสะอาด ผมเผ้าเรียบร้อย เล็บก็สะอาดสะอ้าน แล้วคุณไม่คิดหรือว่าสิ่งเหล่านี้เพียงพอที่จะทำให้ผมรับเขาเข้ามาทำงานเป็นผู้บริหารจัดการโรงแรม จิตวิญญาณของฮาร์วาร์ดบอกกับพวกเราว่า สิ่งที่ยากก็คือการทำเรื่องง่ายทุกเรื่องให้ดี สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็คือการทำเรื่องธรรมดาๆทุกเรื่องให้ดี ขอเพียงแต่ให้ความสำคัญและใส่ใจในรายละเอียด ก็จะช่วยสร้างสิ่งที่อยู่ในอุดมคติให้เป็นความจริงและเดินไปสู่ความสำเร็จได้ เรื่องต่อไป บทที่สิบ ยืนหยัดที่จะสู้ ไม่ยอมแพ้ คุณเคยถูกปฏิเสธ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ครั้งไหม บิล เกตส์ อดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดคิดว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อาศัยพละกำลัง หากแต่เป็นความอดทน การแข่งขันในยุคปัจจุบันบ่อยครั้งที่เป็นการแข่งขันในด้านความอดทน คนที่มีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่จะหัวเราะได้ดัง และไปถึงที่สุด สำหรับคนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาวแล้ว จิตใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่เป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จ หากว่าเลิกล้มกลางคัน และเรียนรู้สิ่งใดเพียงแค่ผิวเผินแล้ว ความใฝ่ฝันก็จะเป็นแค่เพียงความเพ้อฝัน คนทุกคนล้วนแต่ต้องเผชิญกับอุปสรรคบนเส้นทางเดินชีวิตของตน สิ่งที่จะแตกต่างกันนั้นมีเพียงรูปแบบและความถี่ของการเผชิญ ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นชั่วขณะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือการสูญเสียความกล้าที่จะต้อนรับอุปสรรคที่มาเยือน มีเพียงใจที่กล้าหาญเท่านั้นที่จะสามารถต้านทานลมและพายุที่พัดโหมเข้ามาในชีวิตได้ ดังนั้นหากต้องการจะทำการใดๆให้สำเร็จต้องมุ่งมั่นและตัดสินใจลุกขึ้นพยายามอีกครั้ง เมื่อเผชิญกับความล้มเหลว อันที่จริงเคล็ดลับแห่งความสำเร็จอยู่ที่คำอยู่ที่คำเพียงสองคำก็คือ แข็งแกร่งและอดทน เรื่องมีอยู่ว่า ณ ถนนสายหนึ่งในนครนิวยอร์ก แม้วัยรุ่นผู้ยากไร้คนหนึ่งจะมีเงินทองติดตัวไม่มากพอที่จะซื้อชุดสูทดีๆสักชุด แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดในความใฝ่ฝันของเขาอย่างสุดหัวใจว่าอยากจะเป็นนักแสดง ถ่ายภาพยนตร์และเป็นดารา ตอนนั้นฮอลลีวูดมีบริษัทภาพยนตร์อยู่ห้าร้อยแห่ง เขาเดินไปตามเส้นทางที่ตนวางและรายชื่อที่จัดเรียงลำดับไว้ และเอาสคริปต์ที่เขียนขึ้นเองไปพบกับบริษัทภาพยนตร์ต่างๆ แต่การไปพบครั้งแรกนี้ ทั้งห้าร้อยบริษัทไม่มีบริษัทใดเลยที่ยินดีจะว่าจ้างเขา เมื่อต้องเจอคำปฏิเสธที่โหดร้ายครั้งแล้วครั้งเล่า เขาไม่รู้สึกท้อแท้ แต่กลับปลุก แต่กลับปลุกความกล้าหาญของตนขึ้นมา เขาไปบริษัทเหล่านี้อีกเป็นรอบที่สอง การไปบริษัทต่างๆในครั้งที่สองได้ผ่านพ้นไปแล้ว ทั้งห้าร้อยบริษัทก็ยังคงปฏิเสธเขา เขาจึงพยายามเป็นครั้งที่สาม แต่ผลก็ยังคงเหมือนเดิม แต่เด็กหนุ่มคนนี้กัดฟันและอดทนและลองใหม่เป็นครั้งที่สี่ ในครั้งนี้เจ้าของบริษัทภาพยนตร์ลำดับที่สามร้อยห้าสิบเอ็ด ยอมให้เขาทิ้งสคริปต์ไว้เพื่อพิจารณา หลังจากนั้นไม่กี่วัน บริษัทดังกล่าวก็โทร ก็โทรศัพท์หาเขา และเชิญให้มาพูดคุยในรายละเอียด และจากการพูดคุยในครั้งนี้ บริษัทดังกล่าวจึงตัดสินใจลงทุนถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ พร้อมทั้งขอให้เด็กหนุ่มคนนี้เป็นตัวแสดงนำชายของภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อ ร็อกกี้ ส่วนเด็กหนุ่มคนนี้ก็คือ ซิลเวสเตอร์ สตอลโลน นับเป็นการเปิดฉากประวัติศาสตร์ภาพยนตร์เรื่อง ร็อกกี้ และซุปเปอร์สตาร์คนนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เพื่อนวัยหนุ่มสาว คุณมีความกล้าหาญเช่นเดียวกับซิลเวสเตอร์ที่ต้อนรับการถูกปฏิเสธถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ครั้งไหม คุณเคยผ่านการถูกปฏิเสธถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ครั้งไหม หากไม่เคย ก็อย่าได้พูดว่าทำไมโชคถึงไม่เข้าข้างคุณ คนที่ต้องการทำเรื่องใหญ่ให้สำเร็จ ต้องไม่ละทิ้งความมุ่งมั่น แต่จะต้องยืนหยัดทำต่อไป มีเพียงการยืนหยัดที่จะทำเท่านั้นจึงประสบความสำเร็จได้ในที่สุด อันที่จริง คนคนหนึ่งทำเรื่องอะไรสักหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องยากลำบาก สิ่งที่ยากก็คือ สามารถที่จะทำอย่างเสมอต้นเสมอปลาย และมุ่งมั่นทำต่อจนประสบความสำเร็จหรือไม่ นักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเชื่อในคำพูดประโยคหนึ่งที่ว่า เมื่อคนคนหนึ่งรู้แน่ว่าความต้องการแท้จริงที่แฝงอยู่ในจิตวิญญาณเบื้องลึกคืออะไร และรู้ว่าสิ่งใดคุ้มค่าแก่การแสวงหาแล้ว เขาก็จะเลือกเส้นทางที่ขยันหมั่นเพียรตลอดชั่วชีวิต จะมุ่งมั่นแสวงหาความฝันของตนโดยไม่ลังเลใจ และจะไม่เสียเวลาไปกับการแสวงหาอย่างไร้จุดหมาย อันที่จริงความสำเร็จและความล้มเหลวมักจะห่างกันเพียงก้าวเดียว หลายครั้งที่หากยืนหยัดไปอีกสักหน่อยก็จะประสบความสำเร็จ แต่คนส่วนใหญ่เลือกจะหยุดก้าวต่อในขณะที่ห่างจากความสำเร็จเพียงแค่ก้าวเดียว ความคิดในเรื่องการมุมานะที่จะก้าวไปข้างหน้าที่ฮาร์วาร์ดถ่ายทอดให้กับนักศึกษาคือเคล็ดลับแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งก็คือจิตวิญญาณของความอดทนและไม่ย่อท้อ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกับการปีนขึ้นบันได จำต้องก้าวไปทีละขั้น ไม่มีทางลัด ขอเพียงแต่ก้าวไปทีละขั้นคุณก็จะถึงที่หมายได้ คนที่โดดเด่นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ